ค่ะท่านผู้ชมคะเราเข้ามาอยู่ในบรรยากาศของร้านกาแฟแล้วนะคะค่อนข้างจะสวยงามแล้วก็ประทับใจเลยค่ะชื่อร้านว่าโบราณณอยุธยาซึ่งจะเห็นได้ว่าการตกแต่งของร้านน่ารักมากก็จะเน้นของการประดับตกแต่งด้วยของที่เป็นโบราณมีค่าต่อจิตใจเลยทีเดียวแล้ววันนี้ค่ะเรามีนัดกับอาจารย์ซึ่งอาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านการท่องเที่ยวแล้วก็จะมาอัปเดตสถานการณ์การท่องเที่ยวให้เราฟังเสมอเลยนะคะวันนี้อยู่กับอาจารย์แล้วนะคะดรอมรหาญคำสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับครับสวัสดีครับคุณรัชนีครับ
ค่ะอาจารย์คะถ้าพูดถึงการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมประวัติศาสตร์นะคะต้องนึกถึงจังหวัดหนึ่งที่เรานิยมคุ้นเคยมากๆก็คือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาต้องให้อาจารย์พูดถึงจังหวัดนี้ให้เราฟังว่ามีความโดดเด่นในเรื่องของการท่องเที่ยววัฒนธรรมประวัติศาสตร์อย่างไรบ้างค่ะ
ครับครับคุณรัชนีครับคือถ้าพูดถึงชื่ออยุธยาหรืออโยธยานะครับ
ค่ะ
เป็นเมืองประวัติศาสตร์ที่มีชื่อเสียงมากของประเทศไทยนะนอกเหนือจากเรามี
ค่ะ
สุโขทัยมีธนบุรีมีเชียงใหม่มีโคราชมีพิมาย
ค่ะ
มีพนมรุ้งอะไรต่างๆนะฮะหรือทั้งทางตอนใต้ก็จะมีเมืองโบราณสถานที่โดดเด่นมากมายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ความพิเศษของคำว่าอยุธยาเนี่ยนะฮะ นอกเหนือจากเป็นเมืองหลวงของไทย ซึ่งมีความยิ่งใหญ่
ค่ะ
มีประวัติศาสตร์ความเป็นมา มีความ อลังการในแง่ของโบราณสถานนะเพราะเมื่อก่อนจะมีพวกวัดวาอาราม
ค่ะ
มีโบราณสถาน
อืม
มีพระบรมมหาราชวังนะในฐานะที่เป็นนครหลวงของไทยมาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่เกิดสงครามสู้รบกับทางพม่านะครับ
อืม
แล้วก็มีการ ศึกกันค่อนข้างจะใหญ่โตนะฮะแล้วก็มี
อืม
โบราณสถานแล้วก็สิ่งปลูกสร้างต่างๆก็ถูกทำลายไปก่อนที่เราจะย้ายเมืองหลวงไปที่ธนบุรีแล้วก็เป็นกรุงเทพในปัจจุบันนี้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่สิ่งที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับก็คือ ซากโบราณสถาน
อืม
นะครับเป็นวัดวารามที่กระจัดกระจายอยู่ในวงกว้างมากนะทั้งในลุ่มแม่น้ำป่าสักแม่น้ำเจ้าพระยาที่เราเห็นอยู่นะครับหลากหลายกระจัดกระจายไปทั่วเลยนะครับ
ค่ะ อืม
และที่สำคัญคือทางกรมศิลปากรนะครับโดยกรมอุทยานประวัติศาสตร์นะครับ
ค่ะ
ได้มีการบูรณะมีการขุดแต่งมีการบำรุงรักษาวัดวารามโบราณสถานต่างๆเนี่ยให้คงสภาพอาจจะไม่ได้กลับมาเหมือนเดิมเหมือนสมัยโบราณนะแต่ยังคงซากปรักหักพังที่ถูกดูแลอย่างดีถูกจัดวางอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เลยกลายเป็น
อืม
จุดที่นักท่องเที่ยวหรือผู้ที่สนใจด้านประวัติศาสตร์โบราณคดีหรือด้านศิลปวัฒนธรรมเนี่ยเข้ามาเยี่ยมชมเป็นจำนวนมากนะครับเป็นหนึ่งในเขาเรียกเป็นไฮไลท์เป็นหมุดหมายสำคัญของนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาตินะครับมาที่นี่แล้วก็
ค่ะ ค่ะ อืม
โอ้เราเกิดความประทับใจคุณรัชนีครับอาจารย์เป็นคนท่องเที่ยวเองนะฮะก็มาแล้วไม่เคยเบื่อเลยนะครับมันจะมีมุมต่างๆให้เราได้เข้าไปเยี่ยมชมไปศึกษาไปถ่ายรูปไปหาจุดแลนด์มาร์คที่เรา
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
เช็คอินต่างๆเหล่านี้มากมายครับ
ค่ะ ค่ะนี่แหละค่ะก็ ไอ้สิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่เล่าเรื่องให้เราเข้าใจได้ดีแล้วก็เป็นที่น่าสนใจเพราะว่าอย่างที่อาจารย์บอกชาวต่างชาติยังชื่นชอบในการที่จะมาดูโบราณสถานโบราณวัตถุที่มีจำนวนของเวลาที่ล่วงเลยมาหลายร้อยปีแล้วที่น่าสนใจเป็นอะไรที่มีเสน่ห์มากนะคะซึ่งตรงกับไฮไลท์ของเราที่ได้มาวันนี้ค่ะก็เลยอยากจะให้อาจารย์พูดว่าวันนี้ที่เรามาเนี่ย
ครับ
ไฮไลท์สำคัญหลักๆเลยที่ จะบอกท่านผู้ชมว่ามันมีสิ่งหนึ่งค่ะเรื่องราวที่สามารถเล่าได้ดีแล้วก็เป็นตำนานที่ทุกคนรู้จักท่านผู้ชมต้องรู้จัก เรื่องรามเกียรติ์เรื่องราวของประวัติศาสตร์ต่างๆที่ถ่ายทอดออกมาเป็นที่น่าสนใจของผู้คนทั่วไปเลยหนึ่งในประเทศที่น่าสนใจก็คือประเทศไทยแล้วเรื่องราวที่น่าสนใจผ่านการแสดงออกมาก็คือโขนนั่นเองให้อาจารย์ได้เล่าว่าวันนี้ที่เรามาเนี่ยค่ะเรามารู้เรื่องโขนยังไงบ้าง
คุณรัชนี introduction ไปเยอะมากนะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว
เยอะมาก
จุดมุ่งหมายของอาจารย์ที่มาอยุธยาเที่ยวนี้นะฮะจริงๆมาแล้วนับไปร้อยครั้งนะครับ
ค่ะ อืม
แต่ทุกๆครั้งเราก็เกิดความประทับใจและไม่เคยเบื่อนะครับ
อืม
หนึ่งในไฮไลท์ของอยุธยาในขณะนี้นะฮะ
ค่ะ
คืออีเวนต์สำคัญที่ทางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
อืม
ร่วมกับทางกระทรวงการท่องเที่ยวและการกีฬา
ค่ะ
นะฮะและการกีฬาและการท่องเที่ยวและการกีฬาของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาร่วมกับททท.ด้วยนะฮะได้ร่วมกันจัดงานเขาเรียกว่าอยุธยา
อืม
โขน festival นะครับครั้งที่ 4ครั้งที่ 4นะครับแล้วก็เป็นหนึ่งอีกชื่อหนึ่งเราใช้คำว่า
ค่ะ ครั้งที่สี่
International Ramayana Festival
อ่า
รามายณะคือรามเกียรติ์นะครับซึ่งคุณรัชนียังไม่ทราบว่าอยุธยาคือต้นกำเนิดของการจัดการแสดงด้านโขนซึ่งมีความวิจิตรสวยงามนะฮะแต่จริงๆแล้วคำว่ารามายนะหรือรามเกียรติ์นะฮะ
รามเกียรติ์ ด้านโขนอืม ค่ะ ค่ะ
เป็นศิลปะที่เราได้รับอิทธิพลมาจากอินเดีย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
พอกระจายเรื่องของ
ค่ะ
ศิลปะเหล่านี้เนี่ยไปสู่ประเทศในภูมิภาคต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางพม่าทางไทยทางลาวทางอินโดนีเซียทางกัมพูชาหรือในหลายๆประเทศเนี่ยนะฮะ
อืมอืม ค่ะ อืม
มันก็จะมีความหลากหลายในแง่ที่ว่าการแสดงต่างๆตั้งแต่เรื่องของการแต่งกายการใช้หน้ากากหรือท่าทางในการแสดงนั้นแตกต่างกันไป
ค่ะ อืม ค่ะ อ่า
นะครับ ทีนี้ ความพิเศษของงานนี้นะนี่นะฮะเรียกว่าเป็นอยุธยาโขน
ค่ะค่ะ
festival เนี่ยนะฮะคือเราจะรวบรวมโดยการเชิญ การศิลปะการแสดงของโขนหรือของรามเกียรติ์นะฮะจากประเทศต่างๆเข้ามาร่วมที่นี่นะฮะครั้งนี้เป็นครั้งที่4แล้ว
อืม อืม ประเทศต่างๆค่ะ ครั้งที่สี่แล้ว
นะครับครั้งที่ 4แล้วนะฮะเราจัดมา4ครั้งครั้งนี้เป็นที่4นะฮะแต่ว่ามีเว้นช่วงโควิดระบาด
อืม อืมอืม
นะครับก็เลยเว้นช่วงไปนะฮะแต่ครั้งนี้เลยจัดอย่างยิ่งใหญ่อลังการมาก
ค่ะ อืม
และสถานที่จัดคุณรัชนีครับ
ค่ะ
เมื่อคืนอาจารย์ไปดูนะฮะ
ค่ะ
จัดที่บริเวณหน้าวัดมหาธาตุนะฮะซึ่งเป็นโบราณสถาน
อืม
ที่สำคัญมากของอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยานะครับ ฉากหลัง
อืม
ของเวทีการแสดงที่เปิดโล่งนะฮะ
ค่ะค่ะ
อลังการมากนะครับแล้วแต่ละประเทศได้จัดชุดการแสดงที่สุดยอดของเขานะ
อืม อืม
มานำเสนอน่าสนใจมากนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
และที่สำคัญคือเรายังมีโอกาสได้เยี่ยมชมโบราณสถานในยามค่ำคืนนะครับซึ่งจะพิเศษมากนะครับสนใจนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือเราได้เห็น
อืม อืม
ความเป็นจริงหรือข้อมูลเชิงประจักษ์ในแง่ของการแสดง
อืม
ศิลปะการแสดงที่เป็นอัตลักษณ์ ของประเทศต่างๆนะฮะแต่ทุกอย่างร้อยเรียงไปถึง ต้นกำเนิดก็คือเรื่องของรามายณะ
อืม
ที่ประเทศไทยเรียกว่ารามเกียรติ์นะครับโดยเฉพาะยิ่งคุณรัชนีครับ
ค่ะ
ของไทยของเรานั้นถือว่าสุดยอดของโลกนะครับเราได้มีการจัดชุดการแสดงในเรื่องรามเกียรติ์นะฮะมาจัดแสดง
อืม ค่ะ
ในตอนต่างๆนะฮะแต่ละวัน
ค่ะ ค่ะ
งานนี้มีตั้งแต่วันที่ 30
ค่ะ
เมษายนนะครับ
อืม
จนถึงวันที่3โทษวันที่ 30 มีนาจนถึง 3 เมษายนนะครับ4-5 วันหลายๆคนที่ยังไม่มีโอกาสได้มาก็ยังมีเวลาอยู่นะฮะมาชมได้ครับ
ค่ะ ยัง ค่ะเห็นบอกว่ามีหลากหลายประเทศที่หลักๆมีประเทศอะไรบ้างที่เข้าร่วม
ครับ ก็หลักๆก็คือของไทยเรานะฮะเป็นเจ้าภาพนะฮะเราจัดสุดยอดอยู่แล้วนะฮะก็มีจากอินโดนีเซียมีจากอินเดีย
ค่ะ อะฮะ
มีจากพม่ามีจากลาวนะครับแต่น่าเสียดายปีนี้ยังไม่มีกัมพูชามานะครับครับก็แต่ว่าจริงๆแล้วในแต่ละชุดการแสดงของแต่ละประเทศเนี่ย
ค่ะ ได้รับอิทธิพลการเผยแพร่มาหมดเลยนะ
ได้ ถูกต้องฮะถูกต้องฮะได้เราได้นั่งดูการแสดงของแต่ละชุดของแต่ละประเทศเนี่ยก็มีข้อมูลในเชิงเปรียบเทียบนะว่า
อืมค่ะ
ตั้งแต่เรื่องของ ท่าร่ายรำนะฮะตั้งแต่เรื่องของการแต่งกายนะฮะตั้งแต่การนำเสนอออกทางด้านสีหน้าท่าทางซึ่งสะท้อนเรื่องของรามายณะหรือรามเกียรติ์
อืม ค่ะ ค่ะ แล้วก็เหมือนการได้เรียนรู้
ใช่ฮะ
บทเรียนรามเกียรติ์ว่ามี story เรื่องราวยังไงอย่างเช่นมีตัว
ถูกต้องครับถูกต้อง
พระลักษณ์พระรามใช่ไหมคะพระราม
พระรักพระรามนางสีดามี
อ่า หนุมานเหรอคะอืม
หนุมานนะฮะแต่ละชาติก็มีหนุมานนะฮะแต่ว่าการแต่งกายไม่เหมือนกันนะครับ
อ่า อาจจะไม่เหมือนกันค่ะ
แต่ของวิจิตรการตามากของ
ค่ะ
ไม่ใครเกินไม่มีใครเกินของไทยนะสุดยอดมาก
เอาหลักๆจุดเด่นนะคะของเอาประเทศไทยดีกว่างั้นนะเป็นยังไงคะ
ครับ ไม่คือโขนประเทศไทยเนี่ยอย่างโขนกรมศิลปากรนะฮะอันนี้คือเราได้มีการสั่งสมมีการอบรมสั่งสอนมีการเอาเรื่องของเรื่องราวของรามเกียรติ์เนี่ย
ค่ะ อืม อืม
ออกมาเป็นท่าร้อยเรียงในการนำเสนอนะครับในโขนชุดยกรบเงี้ยโอ้โหคือหาดูที่ไหนไม่ได้ในโลกเลยแล้วนะฮะตอนอยู่ททท.อาจารย์เคย
ค่ะ อ่า อ่า
นำโขนชุดยกรบนะฮะไปแสดงในต่างประเทศนะกลายเป็นหนึ่งในซอ่ฟต์พาวเวอร์คุณรัชนีครับคือซอฟต์พาวเวอร์ที่คนมาโอ้โหมันคือการแสดงไม่เหมือนใครในโลกเลยนะฮะแต่ของเรามีความ
อา อื ม ค่ะ ค่ะ
มีอัตลักษณ์มีความโดดเด่นมีความสวยงาม
อื
มีเรื่องราวที่เสนอไปอย่างการท่าทำท่าลำท่าการต่อสู้
ค่ะ อืม
ท่าเรื่องของเสียงและที่ประกอบก็คือเราใช้ดนตรีสดมาเล่นสดนะฮะซึ่งถ้าใครมาในงานนี้นะ
อืมอืม
จะมีความรู้สึกว่าดื่มด่ำเข้าไปอยู่ในบรรยากาศที่แบบ
ค่ะ
สุดยอดอะ
อืม
เหมือนเราไปดูการแสดงในร้องสดดูเหมือนโรงละคร
ร้องสด เต้น อืม
ชั้นนำของโลกนะครับแต่นี่คือเราเปิดให้ชมฟรี
ค่ะ อันนี้คือประเทศไทย
ครับจากที่ประเทศไทยครับ
ค่ะส่วนเห็นบอกมีประเทศลาว
ครับ
ก็เข้าร่วม
ของลาวก็จะคล้ายๆกับของเรานะจะแตกต่างเรื่องของท่าร่ายรำบางส่วนเรื่องของดนตรีเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
การแสดงนะจะยิ่งการแสดงชุดก็เรียกอิสรพรนะช่วงสิริพรพิมพพรเนี่ย คล้ายๆของเรานะครับของอินโดนีเซียจะออกในแนวของมาเลเซียของอินโดนีเซียคล้ายๆกันนะฮะจะ
ค่ะ
มีเสียงกลองมีการเต้นท่าต่างๆซึ่งอาจจะแตกต่างกันไป
ค่ะ ค่ะอืมอืม อืมอืม
นะครับ
แต่ที่สังเกตเห็นนะคะแล้วทีนี้ก็เข้าไปร่วมชมในบรรยากาศแต่ที่มันมีความขลังแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยค่ะ
ครับ
ก็คืออย่างประเทศไทยเราเป็นเจ้าภาพด้วย
ครับ ครับ
การที่ออกมาต้องมีการรำเบิกโรงต้องมีการอะไรเขาเรียกว่า
อ่า ไหว้ครู
ไหว้ครูก่อนอันนี้อาจารย์ให้ความหมายหรือ
ไหว้ครู ตรงนี้ที่เป็นสิ่งที่พิเศษมากๆคุณทัศนีครับเพราะว่าคือของเราเนี่ยเขาเรียกว่าศิษย์มีครูนะ
ถ่ายทอด อืม
ไม่ว่าจะเป็นชกมวยไม่ว่าจะเป็นการแสดงทางศิลปะการแสดงชั้นสูงอย่างของโขนก็ตามนะฮะเราจะมีการครอบมีการไหว้ครูนะครับตรงเนี้ยมันเป็นสะท้อนถึงเรื่องของจิตวิญญาณสะท้อนเรื่องของ
ค่ะ อืม เออ อา
ความเชื่อ สะท้อนถึงเรื่องของอัตลักษณ์ของความเป็นไทยที่เราเคารพบูชาครูผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชา
อืมอืม ค่ะ
และอีกในหนึ่งก็คือในเชิงเรื่องของความเชื่อเรื่องการปกป้องเพศภัยต่างๆที่จะเข้ามาสู่ชีวิต
ค่ะ
ความเชื่อเรื่องของการที่ว่าถ้าเราไหว้ครูแล้วเราจะเกิดความเป็นสิริมงคลทำให้ชีวิตโชคดีมีความก้าวหน้ามีความเจริญนะครับแล้วมีการขจัดปัดเป่าของภัยออกไปประมาณนี้ไอ้ตรงเนี้ย
อา ค่ะ
อาจารย์คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากๆที่เราจะหล่อหลอมให้จิตใจคนเนี่ยหนึ่งเราต้องทำดีถูกไหมคุณรัชนีครับเราต้องทำดีเราต้องแบ่งปันเราต้องเผยแผ่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สิ่งดีๆให้กับผู้อื่นไม่เบียดเบียนทำร้ายคนอื่นประมาณเนี้ยทำให้อัตลักษณ์ของความเป็นไทยคือเราเป็นคนที่มีน้ำใจ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ยิ้มแย้มแจ่มใสเพราะฉะนั้นคนต่างชาติมาอันนี้พูดถึงในมุมการท่องเที่ยวนะ
อืม
เราต้อนรับขับสู้เขาอย่างดีเยี่ยม
อืม
เราไม่เคยไป เรียกว่าอะไรไปเอารัดเอาเปรียบเขามีการช่วยเหลือกันนะฮะ
อืม
มันกลายเป็นว่าเฮ้ยหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้คนอยากมาเที่ยวบ้านเรามากขึ้นมากขึ้นนะครับตรงนี้ดีมากๆนะครับรักษากันไว้ครับ
ค่ะ อื มค่ะ ค่ะ ค่ะ ในฐานะที่อาจารย์เป็นคนท่องเที่ยวทำงานการท่องเที่ยวมาตลอดในอดีตจนถึงปัจจุบันอาจารย์มองการท่องเที่ยวที่อาจจะเปลี่ยนไปยังไงแล้วก็อยากที่จะเพิ่มเติมในเรื่องของการเป็นเขาเรียกว่าดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาอยากจะพูดถึงการท่องเที่ยวเพิ่มเติมยังไงบ้างคะ
ครับ เอ่อ เรียนให้ทราบนิดหนึ่งตรงเมื่อก่อนนะอาจารย์ทำงานอยู่การท่องเที่ยวเนี่ยของเรายังไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือไม่มีเทคโนโลยีไม่มีสื่อโซเชียลมีเดีย ในการสื่อสารถึงคนจำนวนมากนะฮะ
ค่ะ
เราใช้สื่อทั้งเรื่องของเอกสารนะฮะสื่อทั้งเรื่องของการโฆษณา
ค่ะ
สื่อในเรื่องของการที่เรา จะส่งจดหมายเป็นอีเมลนะฮะไปส่งคนอื่นนะฮะแต่ปัจจุบันนี้บริบทมันเปลี่ยนไป
อืม เหรอ อ๋อ อืม
นะครับคน ข้อมูลต่างๆในประเทศไทยของเราแหล่งท่องเที่ยวต่างๆคนไทย
ค่ะ
มันถูกเผยแพร่ไปโดยสื่อโซเชียล มีเดียไปทั่วโลกอย่างรวดเร็วมากนะตรงนี้เป็นเชิงบวกนะครับเป็นเชิงบวกที่ทำให้ผู้คนเข้าถึงแหล่งข้อมูลได้เร็ว
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ใช
นะฮะเราสามารถเข้ามาวิวโดยที่ยังไม่เดินทางมาก็ได้นะดูว่าโบราณสถานในอยุธยามีตรงไหนบ้างมีวิดีโอให้ดูล่วงหน้านะมันเป็นจุดดีนะฮะแต่จุดเสียก็คือเรื่องไม่เรียกว่าจุดเสียนะฮะเป็นจุดที่ควรระวังนะครับก็คือเรื่องของสื่อโซเชียลมีเดีย
่ อา อา น่าสนใจตรงไหน อื ม ค่ะ ควรระวัง อืม
นะครับถ้าคน บางคนมีความคิดอยากทำลายประเทศไทย
อืม
หรือสร้างภาพลักษณ์ในเชิงลบของเราออกไปในสื่อโซเชียลมีเดีย
อืม
ด้วยจิตที่เป็นอคติอะไรประมาณนี้
อืมอืมอืม
มันก็สามารถใช้สื่อตรงนี้ออก
ค่ะ ค่ะ
ไปทั่วโลกได้เช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันระมัดระวังแต่สิ่งสำคัญคือ
ค่ะ
ไม่ใช่ดีเลยว่าเวลาคนมาเนี่ยถ้าเกิดความประทับใจมาถ่ายรูปมารีวิวมาถ่ายวิดีโอถูกไหมฮะแล้วก็รีวิวออกไปในสื่อโซเชียลมีเดีย
อืม อืม ค่ะ คนเห็น
ไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์อะไรต่างๆที่เข้ามานะคนเห็นทั่วโลกเลยนะตรงนั้นก็เป็นผลลัพธ์ในเชิงบวกนะครับที่จะทำให้คนได้เข้ามาในบ้านเรามากขึ้น
อา ทั่วโลก บวกค่ะ ค่ะค่ะ
นะฮะแล้วเกิดการเยือนซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าอะไรเงี้ยก็
อา ใช่
ผลที่ได้รับคือเศรษฐกิจ
ค่ะ
ก็ของบ้านเราก็จะดีขึ้นนะ
อืม ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วที่สำคัญหลังวิกฤตโควิด -19 ที่ผ่านไปตอนนี้เหมือนโลกเปิดกว้างโลกไร้พรมแดนที่สำคัญที่อาจารย์พูดแล้วตอนนี้การท่องเที่ยวกลับคืนมาที่คึกคัก อาจารย์อยากจะมีอะไรที่เพิ่มเติมที่ทำให้เราเป็นเจ้าภาพเหมือนคนไทย
ครับขออนุญาตพูดเรื่องของตัวนี้นิดหนึ่งนะฮะคือทันทีอย่างที่เคยให้สัมภาษณ์คุณรัชนีหลายๆครั้งว่า
ค่ะ ค่ะ อืมอืม
ในช่วงโควิดเนี่ยทุกประเทศโดนผลกระทบหมดเลย
ค่ะ
ของเราก็ไม่เว้นนะแล้วที่สำคัญเราก็ค่อนข้างจะหนักนิดนึงตรงที่ว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับ
อืม อืม ค่ะ
ก่อนโควิดคนมาท่องเที่ยวเกือบ40ล้านคนนะฮะแล้วก็มันหายไปเลยนะครับเข้ามากระหลอมกระแหลมนิดๆหน่อยๆประมาณนี้มันมีผลกระทบต่อภาคธุรกิจบริการ
อา ค่ะ อืม
โรงแรมสถานที่พักโรงร้านอาหารหรือคนที่ทำงานในภาคบริการเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ตกงานเป็นแถวเลยนะแต่ทันทีที่โควิดหายไป
อืม
ปรากฏว่าสิ่งที่เราเห็นคือว่าการฟื้นตัวของการท่องเที่ยวไทยเนี่ยกลับมาเร็วมากนะครับ
อืม ใช่
จากเดิมเมื่อปีที่แล้วเราอย่างที่เรียนเคยที่แล้วว่าเราคาดการณ์ว่าน่าจะมาประมาณสัก10ล้านคนภายในเดือนธันวาคมปี
อืม
2022 นะแต่พอมาเราเกินเป้านะฮะได้ถึง 11.5 ล้านคนนะครับแต่ที่สำคัญคือมาปีนี้เนี่ยพอจีนเปิดประเทศเสร็จปั๊บการผ่อนคลายมาตรการต่างๆจากโควิดเนี่ยมันทำให้การท่องเที่ยวเนี่ยก้าวกระโดดนะฮะ
ใช่ ค่ะ
เราคาดการณ์ว่าปีนี้น่าจะถึง 28 29 ถึง 30 ล้านคนด้วยซ้ำไป
อืม
นะครับ ตรงนี้คือผลกระทบในเชิงบวก แต่ขณะเดียวกันคือเรื่องของมาตรการในการรองรับนะฮะทั้งเรื่องของการเดินทาง
อืม ค่ะ
การตรวจคนเข้าเมืองนะครับซึ่งเพื่อคนจำนวนมากเนี่ยในช่องของการตรวจมันก็มีจำกัดนะครับทำให้ใช้เวลาในการอยู่นานนิดหนึ่งเรื่องของการภาคการขนส่งในการขนส่งจากสนามบินไปสู่ท่องเที่ยวต่างๆไปสู่ในตัวเมือง
อืม อืม อืม
นะฮะร้านอาหารโรงแรมต่างๆก็ต้องเพิ่มจำนวนบุคคลมากขึ้นนะครับตรงนี้เราต้องเตรียมการรองรับนะซึ่งผมเชื่อว่าในทุกภาคส่วนเนี่ย
ใช่ ต้อง
เราต้องช่วยกันดูแลนะครับและที่สำคัญคือแหล่งท่องเที่ยว ทั้งแหล่งท่องเที่ยวหลักนะฮะอย่างเช่นกรุงเทพภูเก็ตหาดใหญ่สมุยพัทยาเชียงใหม่นะฮะก็ตอนนี้เรียกว่าเต็มคาราเบลอะไรกันด้วยดีครับแต่เราแหล่งเที่ยวรองที่ยังมีกระจายกระจายอยู่ทั่วไปเนี่ยอีกมากมายนะที่สามารถรองรับนักท่องเที่ยวแต่สำคัญที่สุดอย่างที่เรียนอย่างที่ขอย้ำทุกๆครั้งนะอาจารย์ในฐานะเป็นคนการท่องเที่ยวด้วยเป็นอาจารย์ที่สอนด้านการท่องเที่ยวเป็นคนที่ผลิตบุคลากรด้านที่ป้อนในภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ย
อื มค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม
ที่เราต้องรักษาไว้มากคือเรื่องของความเป็นไทย
อืม ค่ะ
เรื่องของความมีน้ำใจเรื่องของน้ำใจในการแบ่งปันให้กับผู้อื่นนะในการช่วยเหลือในการต้อนรับ
อืม ค่ะ
ยิ้มแย้มแจ่มใสไอ้ตรงนี้เป็นปัจจัยสำคัญนะครับ
อืมปัจจัยสำคัญ
ครับที่ทำให้คนเดินทางเข้ามาเกิดความประทับใจแล้วเกิดการเดินทางมากขึ้นการใช้จ่ายมากขึ้นนะครับและที่สำคัญคือสร้างงานสร้างอาชีพให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยได้มากมายครับ
ค่ะ อืม ใช่ ค่ะนี่แหละค่ะท่านผู้ชมคะเรานี่หนึ่งจังหวัดก็คือพระนครศรีอยุธยาแล้วมีอีกหลายๆจังหวัดที่น่าสนใจเขาถึงได้บอกว่าการท่องเที่ยวไทยเป็นสิ่งที่น่าสนใจที่เขาบอกว่าไม่ท่องเที่ยวในไทย Amazing ยิ่ง
Amazing Thailand นะฮะ
ยิ่งกว่าเดิมใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
ทีนี้สุดท้ายให้อาจารย์พูดถึง การมาท่องเที่ยวพระนครศรีอยุธยา
ครับ
พูดถึงงานโขนนี่แหละมีก็ เน้นอีกทีหนึ่งมีตั้งแต่วันไหนถึงวันไหน
ก่อนที่จะพูดถึงเชิญไปเที่ยวโขนนะฮะ <laughs> เชิญไปเที่ยวทุกที่นะ
อ้าวก็ใช่
ในประเทศไทยนะ
ค่ะ
งานโขนกลับมานิดนึงนะฮะเรามีตั้งแต่วันที่ 30
อืม
มีนาคมนะฮะ
อืม
ช่วงประมาณ6 โมงเย็นนะครับจนถึง4 ทุ่ม
อืม
นะครับจนถึงวันที่ 3 เมษายน
อืม
นะครับแล้วแต่ละวันก็จะมีการจัดแสดง ซึ่งแตกต่างกันไปนะครับ
อืม
ซึ่งเอาง่ายๆทุกคืนเนี่ยมาดูได้เลยนะครับขณะเดียวกันเราใช้เวลาช่วงกลางวันเนี่ยในการเยี่ยมชมตระเวนดูเยี่ยมชมโบราณสถานแล้วเดี๋ยวนี้สิ่งที่คิดอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมฮะ
อืม ค่ะ
เช่าชุดไทยในการถ่ายรูปกับโบราณสถานนะ
อ่านี่แหละนี่แหละ
โอ้คิดกันมากฮะมีผู้ให้บริการในอยุธยาจำนวนมากนะครับแล้วก็เกิดความประทับใจ
ค่ะ ค่ะ ถึงได้บอกว่าแต่ละจังหวัดก็แตกต่างกันออกไป
ใช่ใช่ถูกต้องฮะแล้วก็ประเทศไทยของเราจริงๆช่วงก่อนสงกรานต์เนี่ยนะคนก็เริ่มเตรียมตัวเดินทางท่องเที่ยวแล้วนะครับขณะเดียวกันคือ
อืม อืม
ที่ต้องระมัดระวังรักษาเรื่องของการเดินทางความปลอดภัยนะความปลอดภัยและที่สำคัญคือเราไม่
ความปลอดภัย ค่ะ
ไม่ไปทำลายไม่ไปขีดเขียนโบราณสถานไม่ไปทิ้งขยะนะฮะหรือไปถ่ายรูปในสิ่งปลูกสร้างหรือพระพุทธรูปหรือโบราณสถาน
อืม ค่ะ อืม
ที่เขาอนุรักษ์ไว้ดีนะฮะเอาภาพในเชิงลบออกไปนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเคารพเรื่องของสถานที่แล้วก็ช่วยกันบำรุงรักษานะครับตรงนั้นน่ะมันจะทำให้คนมีความรู้สึกว่าเออมีความประทับใจและอยากมาเที่ยวครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งแล้วครั้งเล่าครับ
ค่ะ อืม ใช่ ค่ะค่ะ ก็คือเที่ยวแบบอนุรักษ์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับผม
<chuckles> ค่ะนี่แหละค่ะท่านผู้ชมเราได้พูดคุยก็มีอรรถรสในการนำเสนอมากนะคะเพราะว่าอาจารย์จะค่อนข้างเป็นคนที่เข้าใจในเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วมุมมองต่างๆที่สะท้อนกลับมาคืออย่าลืมนะคะการท่องเที่ยวสร้างเม็ดเงินมหาศาลให้กับประเทศเพราะฉะนั้นเราต้องดูแลตั้งแต่เขาเรียกว่าตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำแล้วก็ตั้งแต่ข้างบนถึงทุกคนเลยค่ะคนตัวเล็กตัวน้อยได้ประโยชน์เหมือนกันหมดนะคะ
ครับ อืม ใช่ครับ ตั้งแต่ที่เขาก้าวแรกมาเยี่ยมมาเหยียบแผ่นดินไทยจนกระทั่งก้าวสุดท้ายที่ออกจากประเทศไทยไปนะฮะไปพร้อมกับความประทับใจ
อ่า นี่แหละสำคัญที่สุดนะคะอย่างที่บอกความเป็นไทยนี่แหละค่ะเราทำหน้าที่ของการเป็นเจ้าภาพที่ดี
นะครับครับ ถูกต้องครับ
วันนี้ครบถ้วนค่ะสำหรับการมานำเสนอแล้วที่สำคัญได้มาเที่ยวได้มาชมได้ความรู้จากการชมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเชิงประวัติศาสตร์ซึ่งวันนี้เต็มอิ่มค่ะต้องเชิญชวนพี่น้องทุกคนมาเที่ยวเมืองเราด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนและขอบคุณอาจารย์มากค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ